สวัสดีครับ คลิปนี้ จะมาคุยเรื่อง ที่เคยคุยไว้นานแล้วเกี่ยวกับการ จับกระบี่ ว่า เขาไม่ได้กำนะครับเขาจะจะจับแบบแบบอย่างนี้ คือ เอานิ้วโป้งกดไว้แค่นี้นะครับไม่ได้กำรอบไม่ได้กำรอบนะครับเอานิ้วโป้งไว้แบบนี้อ่าแบบนี้เห็นดีกว่า หรืออย่างถ้าเป็น กระบี่จีน ก็ไม่ได้กำอีกเหมือนกันครับเขาจะจับลักษณะแบบนี้ นะครับเอานิ้วชี้ทาบไปข้างหน้า แล้วก็นิ้วโป้งอยู่อยู่แบบนี้อ่า นะครับเห็นเห็นเนาะอ่า นิ้วชี้จะทาบไปข้างหน้าแล้วนิ้วโป้งก็จะอยู่แบบนี้คือไม่ได้ไม่ได้กำ ซึ่งจะต่างจาก การจับดาบของญี่ปุ่นเพราะดาบญี่ปุ่นเนี่ยจะกำ หรือฝรั่งก็จะกำดาบ ฝรั่งยุคยุคก่อนนะครับยุคยุคอะไรอะ ยุคมืดอะยุคก่อนยุคเรเนซองส์อะยุคที่มันมีอัศวินนะไอ้ดาบยาวๆอะ ดาบยาว long sword อะ long sword อะเออเขาจะจะกำดาบจะจับกำกระบี่แต่พอมา ยุคใหม่เนี่ยฝรั่งก็ก็มาจับจับแบบนี้ก็คือจับแบบเอเชียคือนิ้วโป้งกดอยู่แบบนี้ ก็มีคำถามว่าทำไมถึงทำแบบนั้นแล้วมันจะจับอยู่เหรอ คือต้องย้อนไปครับว่า สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะต้องมีธนู แล้วก็จะต้องมีดาบ คือจะต้องมีมีดมีอะไรอีกแหละแต่อะ พอเขาจะต้องมีธนูเนี่ย คนเอเชียยิงด้วยนิ้วโป้งนะมันก็จะต้องมีแหวนนิ้วโป้ง มันกำไม่ได้ครับ อันอันนี้อันนี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรอะมันเล็กไปนะมันสั้นไปคือจริงๆนิ้วโป้งมันงอไม่ได้เลย ถ้าถ้าเป็นแหวนแหวนนิ้วโป้งที่ถูกต้องอันนี้แหวนแมนจูนะสมมติว่าถ้าเป็นแหวนนิ้วโป้งที่ถูกต้องมันจะยาวกว่านี้มันจะงอไม่ได้เลยอ่ะผมจะให้ดูอันนี้อ่ะ อันนี้เป็นแหวนแบบเอเชียทั่วไป มันมันติดครับมันไม่สามารถที่จะจะใช้ใช้งานใช้ใช้มือได้เลย ที่จะที่จะกำมันได้ได้อย่าง อย่างอย่างมั่นคงอ่ะ นะครับเขาก็เลยกดไว้แบบนี้ เห็นไหม แค่นี้ ต่อมาเนี่ยไอ้วิธีแบบจับแบบเนี้ย ซึ่งมันก็ใช้ ทางเอเชีย มันก็รวมถึง ทางเปอร์เซีย มันแพร่เข้าไปในยุโรป วิธีการใช้อาวุธมันแพร่เข้าไปในยุโรปด้วยเช่นเดียวกับศิลปะวัฒนธรรมทั้งหลายแพร่เข้าไปในยุโรปจนเกิดเป็นยุคเรเนซองส์ขึ้นมา ก็ฝรั่งก็บอกว่าเออ ใช่ใช่เราต้องจับแบบแบบเอเชียเนี่ยแหละจับจับดาบจับกระบี่แบบอย่างเงี้ยไม่ได้กำละ แล้วทำไมญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมันถึงกำ เพราะว่า ญี่ปุ่นเนี่ย เขาไม่ได้ใช้แหวนครับเขาใส่ถุงมือไอ้ถุงมือเนี่ยมันล็อกมันล็อกนิ้วอยู่อยู่เป็นตะขอแบบนี้เลยอ่ะ ถุงมือถุงมือยิงธนูของญี่ปุ่นมันจะล็อกนิ้วไว้อย่างนี้ ดังนั้นมันจึงกำได้ครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมญี่ปุ่นมันถึงกำดาบได้ ส่วนฝรั่งแต่เดิมทำไมถึงถึงกำดาบเพราะว่าเวลายิงธนูมันมันใส่ที่รองนิ้วหรือว่าเป็นถุงมือมันก็กำได้อืม มันก็คือเหตุผลทางประวัติศาสตร์และการถ่ายทอด วัฒนธรรมกันมานะรวมถึงวัฒนธรรมการใช้อาวุธ ด้วยซึ่งมันก็มีเหตุผลมาจากว่าเขาจะต้องยิงธนูด้วย แล้วเนื่องจากว่าเขายิงธนูเนี่ยเขาใส่แหวนยิงธนูมันมันกำไม่ได้ แบบนี้มันถนัดกว่ามันใช้งานได้ ดีกว่า
น่ะจับชักยังเดี๋ยวเคนฟัน
อ่า ก็ ครับผมอธิบายแค่นี้อ่ะแล้วถามว่ามันมันจับมันจับอยู่ดีไหมมันก็ มันก็จับอยู่ดีแล้วพอเขาต้องจับแบบเนี้ยอืม เขาก็จะพัฒนาวิธีการใช้มัน
เออนั่นแหละ
จะสังเกตว่าไม่ว่าจะดาบ ดาบอะไรกระบี่อะไรเนี่ยเขาไม่เน้นการฟัน
เอาเลยนะ
เขาเน้นการแทงเพื่อให้มันเหมาะสมกับการการจับของเขา อ่ะอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเหมาะสมกับการการจับแบบแบบอย่างที่ที่อธิบายเนี่ยแบบเอเชียเนี่ยฝรั่งก็ทำตามแล้วกระบี่ของฝรั่งก็เลยเปลี่ยนไปไม่ฟันละแทงเอาดีกว่า มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นอาวุธที่สำหรับฟันอีกแล้วมันเป็นอาวุธสำหรับแทง แค่นี้เองครับง่ายๆมันมันเป็นเรื่องของการการพัฒนาการถ่ายทอดวัฒนธรรม มันเรื่องต่อประวัติศาสตร์อะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ